สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่กับเฌอแตมก็จะมาเปิดกระเป๋าที่เรากลับมาจากเกาหลีค่ะ มาเปิดให้ดูว่าเราซื้ออะไรกลับมากันบ้างนะ แล้วก็ อะไรที่ไปเกาหลีแล้วจะต้องซื้อกลับมานะคะ มาดูกันเลย มาเริ่มที่ ของทานกันก่อนของสำหรับทานนะคะ ไปเกาหลีก็ต้องซื้อสาหร่าย นี่ สาหร่ายซึ่งในเกาหลีเนี่ยมีสาหร่ายเยอะมากหลายแบบมากค่ะ แต่ว่าแม่เนี่ยไปแม่ก็มีเพื่อนอยู่ที่เกาหลี เพื่อนเกาหลีแม่พาช้อปปิ้งเขาก็บอกว่าสำหรับบ้านเขานะ คนเกาหลีที่บ้านเขาชอบทานอันนี้
เราเอาไว้ตรงนี้นะ
ค่ะลูก ชอบทานแบบนี้แม่ก็เลยก็ไปชิมอร่อยจริงๆแล้วเฌอแตมก็ชอบตอนชิมชิมใหญ่เลยค่ะ แม่ก็เลยเลือกอันนี้มา นี่คือสาหร่ายนะ ก็มาเป็นแพ็คนี้เลย ตอนไปซื้อมีโปรโมชั่นนี่20ห่อแถม2ห่อ มันจะออกแบบเค็มๆอ่ะ บางๆเค็มๆอร่อยดีค่ะ เค็มนิดๆอันนี้แม่ซื้อที่ลอตเต้มาร์ทนะคะลอตเต้มาร์ทเขาจะประมาณ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะ ใหญ่ๆของเขานะ ของจะถูกที่ลอตเต้มาร์ทนะคะ แล้วก็ที่ได้มาอีกอันหนึ่งก็คือ กิมจิเกาหลี เอ้ยไม่ใช่ กิมจิปลาหมึก อันนี้น้องสาวแม่ฝากซื้อค่ะ เขาชอบมาก คือไปชิมแม่ก็ว่าอร่อยดีนะ แต่ว่าก็น้องสาวแม่คงชอบเป็นพิเศษน่ะ ให้ซื้อกลับไปให้ก็นี่คือกิมจิปลาหมึกลอตเต้มาร์ทเหมือนกันค่ะ เขาจะแพ็คมาให้เป็นอย่างนี้ค่ะ คือ
ไก่
ตอนซื้อเขาก็อยู่ในกระบะใช่ไหมแม่บอกว่า
ตะโก้ค่ะโอ้ไม่
ซื้อกระปุกนี้กระปุกเท่านี้
ก็ทีเด
เขาก็จะเอากระปุกเปล่าๆมาแล้วก็ตักเต็มเลยนะ เต็มกระปุกมัด แล้วก็แรปด้วยพลาสติก อย่างแน่นแบบให้แบบนี้แล้วก็ใส่ถุงนี้มัดให้อีกทีหนึ่งค่ะ นี่ก็คือหน้าตากิมจิปลาหมึก แม่ไม่แกะอันนี้นะ เพราะมันแม่กลัวมันจะเลอะเทอะนะต่อไปนะ เราอยู่ที่ของกินกันก่อนนะ อันนี้เป็นขนมแม่ซื้อในลอตเต้มาร์ทเหมือนกัน
ก็เกิด
คือมันน่ารักดีเป็นกล่อง แล้วข้างในเขาก็จะเป็น
แค่นั้น
ข้าวโพดอบกรอบราดช็อกโกแลตค่ะ อร่อยดีนี่กินเล่นๆ ซื้อมากินเล่นๆกับเฌอแตมจะกินเหรอคะ มือแตมเลอะนะอ่ะแม่ป้อน ต่อไปที่สำคัญคือสตรอเบอรี่ อันนี้แอบทำนิดนึงแล้วแม่ใส่ตู้เย็นมา แบกกลับมาใช่ไหมสตรอเบอรี่เนี่ย แป้ไปช่วงหน้าหนาวช่วงหนาวเลยหาง่ายมาก เดินในเมียงดงก็มีค่ะ ก็จะมีหลายร้านราคาต่างกันนะ มีที่เมียงดงก็มีในลอตเต้มาร์ทก็มีลอตเต้มาร์ทแม่ก็ซื้อมาเป็นกล่องใหญ่เหมือนกัน ก็ ต้องซื้อเลยแหละ ชิมแล้วก็อร่อยเลยสตรอเบอรี่เนี่ยราคาก็ไม่แพงเลยนะ เราซื้อที่เกาหลีอ่ะ ก็มี อันนี้คือลูกพลับแห้ง ของดังของเขาเหมือนกันค่ะ อันนี้แช่ซื้อมาแช่ช่อง freeze เก็บไว้ได้นานเลย แล้วก็อร่อย อันนี้ซื้อมาฝากคุณย่าคุณยายอะไรอย่างนี้นะคะ ฝากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชอบ ขนมมาเก็ตโอ มาเก็ตโอหลายๆคนคงรู้นะบราวนี่ของมาเก็ตโอดังมากในลอตเต้มาร์ทแม่ซื้อมันเป็นแพ็คใหญ่แพ็ค4กล่องคือมีแบบนี้4กล่อง แต่ว่ากระเป๋าเต็มค่ะแม่ก็เลยต้องแกะกล่องใหญ่ออกมาแล้วก็กระจายเป็นแพ็ค4วางตามมุมกระเป๋าไว้มาเก็ตโอนี้นะส่วนอันนี้ก็มาเก็ตโอเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็น cheese chip real cheese chip มันจะเป็นแผ่นเหมือนมันฝรั่งกลมๆบ้านเราอะค่ะแต่มันจะหอมชีสมากเลย อันเนี้ยแม่ก็ซื้อในลอตเต้มาร์ทแต่อันเนี้ยแม่ซื้อร้านสะดวกซื้อกะว่าเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มก่อนกลับนะแต่ว่าเวลาไม่ค่อยมีแล้วกระเป๋าไม่มีที่เลยเลยได้มากล่องเดียว มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลีก็ต้องซื้อค่ะเพราะว่าอร่อยมากเส้นเหนียวนุ่มครั้งนี้แม่ก็ซื้อมาได้ซื้อมาแค่รสเดียวรสนี้เพราะว่าเพื่อนแนะนำว่าให้ลองดูมันเป็นมาม่าแบบแห้งและเผ็ดมากอันนี้ก็คือคุณพ่อน้องทานนะคะ เพราะว่าแม่กับเฌอแตมก็ไม่ทานเผ็ดใช่ไหมเห็นคุณพ่อบอกว่าอร่อย ซื้อมาแพ็คหนึ่งกระเป๋าเราจำกัดนะก็อันนี้ได้มีแพ็คหนึ่ง ขนมเดี๋ยวแม่แกะให้ดูนะอันนี้แม่ชอบแต่ว่ากล่องแม่ต้องสลายกล่องเหมือนกันค่ะกระเป๋าเราที่ไม่พอแม่ก็สลายแกะแล้วสลายเดี๋ยวมาแกะให้ดูมันเป็นขนม แบบเนี้ยที่ไส้เป็นช็อกโกแลตไส้มันจะเป็นช็อกโกแลตผสมเฮเซลนัทเป็นช็อกโกแลตอารมณ์ช็อกโกแลตถั่ว น้องๆน่าจะเคยเห็นนะอย่างเงี้ย เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแตกมาเล็กน้อย แม่ก็ชอบ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วนะกระเป๋าเต็มแต่ก็โอ๊ยอยากกินอ่ะเฌอแตมชิมชอบไหม ชอบไหมคะ
ก็อร่อยนะ
ก็อร่อยนะ นี่ก็สไลด์ออกมาจากกล่องนะคะ พวกนี้แม่ก็ซื้อลอตเต้มาร์ทหมดเลยค่ะ อันนี้ช็อกโกแลต ABC ของลอตเต้ อันนี้ก็เสียดายวันไปอันนี้ซื้อร้านสะดวกซื้อวันไปมันซื้อ2แถม1กะว่าเดี๋ยวจะซื้ออีกเยอะเลย
เอวินี้
ปรากฏว่าหมดลงมา
ให้ เอากิน
กินใช่ไหมขนมแต่อร่อย แต่ก็กินทุกอย่างนะ แต่ซื้อได้อีกแม่ก็ไม่มีกระเป๋าจะใส่มาแล้วล่ะ มา นี่ก็มานี่แล้วใช่ไหม มาเก็ตโอ อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะคล้ายๆกุลิโกะนะแต่เป็นของลอตเต้ค่ะเป็นของเกาหลีเขาเองอร่อยเชียวมันเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีอัลมอนด์อันนี้แม่หยอดตู้มานะคะหยอดตู้กดขนมมา มีของกินอีกไหมอ่ะ
อยู่เซเว่นไง
อ๋อที่เซเว่นอ๋อที่อ๋อ แม่หยอดตู้กด1กล่องแล้วอันนี้ซื้อเซเว่นใช่หูเฌอแตมเก่งมากเลยอ่ะต่อไปที่แม่ชอบซื้ออันนี้พวกขนมที่ไปเกาหลีแล้วควรจะซื้อนะคะต่อไปก็คือพวก เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสำหรับอากาศหนาวๆเพราะว่าที่เกาหลีอ่ะเขาหนาวใช่ไหมเสื้อผ้าหน้าหนาวเขาอ่ะจะราคาถูกคือราคาปกติไม่ได้แพงของเราอ่ะถ้าเสื้อผ้าที่สำหรับหน้าหนาวหรืออะไรหนาวๆปุ๊บอะราคาจะแพงใช่ไหมแต่อย่างเงี้ย อันนี้คือเสื้ออย่างเงี้ยค่ะที่เกาหลีนะราคาโอเคเลยนะแล้วก็อุ่น อุ่นเพราะว่าของเขาต้องกันหนาวได้จริงใช่ไหมเพราะเขา เมืองเขาหนาวนี่แม่ก็ซื้อมา ราคา ไม่น่าตกใจ ประมาณตัวละประมาณ500กว่าบาทนะคะซึ่งแบบนี้เมืองไทยก็เป็นพันนะหลักพันยิ่งแบบไซส์ใหญ่ด้วยนะเพราะว่าแม่ใส่ไซส์เล็กๆไม่ได้ใช่ไหมไซส์ใหญ่แล้วหนานุ่มอุ่นเนี่ยของเมืองไทยแพงอันนี้ก็ได้ตัวละ500กว่าบาทอะโอเคเลยต่อไปก็คือถุงมือแม่ไปเกาหลีนะแม่ซื้อถุงมือทุกทีเลย เพราะว่าไปถึงมันอันเนี้ยคู่เนี้ยประมาณ600แล้วอุ่นมาก ของเนี้ยข้างในมันจะเป็นขน อุ่นมากๆค่ะของไทยเราอ่ะถ้าจะได้อุ่นขนาดนี้หลักพันขึ้นนะ แม่ก็จะได้มา ชอบ นี่ก็คือของเฌอแตมเหมือนกัน ของเฌอแตมประมาณ200เองอ่ะเนี่ยข้างอุ่นเหมือนกันนะคะอุ่นใช้ได้ข้างในก็เป็นขนเหมือนกัน นี่ผ้าปิดจมูกเฌอแตมกันหนาวลายโพโลโล อ้าวแม่ลืมมีขนมเพิ่มอีกหนึ่งอันคือจักกะบี้ เฌอแตมชอบค่ะอันนี้แม่ซื้อที่สะดวกซื้อเหมือนกัน ก็เป็นมันฝรั่งแท่ง แต่ว่าซื้อมาน้อยอีกแล้วนะซื้อมาแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะไป
เกาหลี
กันเลย รู้แล้วรู้แล้ว นี่พีชจัมโบ้สีทองเปิดดูกันเลย เนื้อเขาแน่นมากเลยนะเนื้อแน่นแบบอันนี้แม่ซื้อหลายวันแล้วนะ